สวัสดีครับผม เจมส์หากินทั่วทีบนะครับ หาดักหนูนะครับผม หมายก็งามๆอยู่นะครับผม แต่ว่าเกี่ยวข้าวทันได้เบิดนะครับ เมื่อกี้ว่าสิไปฝั่งทางนู้นก็มีคนใส่นะครับผม ก็เลยมาฝั่งใหม่นะครับ คือว่าจั่งใดตอนนี้คือว่าเบิ่งๆ เดี๋ยวน่าสิบ่มีทาง บ่มีฮอยคนใส่นะครับผม บ่รู้ว่าสิมีโตบ่นะครับ มีขวยบ่นะครับผม หนูช่วงนี้ก็กระจายอยู่นะครับผม บ่ทันได้ถอนนะครับ เดี๋ยวไปหาดักเบิ่งนะครับผม มีกับเหล็กนี่ 10 หลังนะครับผม แล้วก็บ่วงอีกประมาณ 20 กว่านะครับ อ่ะ ไปหาดูครับผมว่าสิมีฮอยบ่นะครับผม ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ 4 โมงกว่าแล้วนะครับผม หาเบิ่งก่อนนะครับผมว่าสิมีบ่นะครับ ผมมาเจอหมายแรกแล้วครับ ฮอยตีนแล่นลงนะครับผม หนูก็ทรงงามๆอยู่นะครับ หนูใหญ่นะครับผม นะครับ หนูเดินกันเทิงๆลงมา เดี๋ยวจะสิดักกับไปอันนึงแล้วก็บ่วงนะครับผม อ่ะ ขออนุญาตดักก่อนครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง คุยไหม โอ้ แม่งบักงามว่ะ หนูใหญ่นะครับผม ทางนี่แปดเลยครับ เออ เติร์ดเลยครับผม อ่ะ หมายสวยครับผม หมายสวย เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย มีฮอยคนดักแล้วนะครับผม เอามาสาโพดนะครับ มองไม่เห็นนะครับผม <laughs> มีฮอยคนดักแล้วนะครับ แล้วเสียดายนะครับ ฮอยเพิ่นหมายไว้นะครับผม ไปเฮาย้ายหมายครับผม มีฮอยคนดักแล้วนะครับ หลังแรกดักเป็นกับไปนะครับผม มีฮอยหากินอยู่นะครับ แต่กะทางก็บ่ปานใดนะครับผม แต่ว่าเห็นฮอยกัดหญ้านะครับ มื้อแลงเฮามาหาสั้นตอกดีกว่านะครับผม ดักไว้พอได้มายามนะครับ มื้อแลง ไปหาเบิ่งหมายต่อไปครับผม ตรงนี้ดักไว้บ่วงหนึ่งนะครับ หนึ่งบ่วง แล้วก็กับอีกหนึ่งหลังนะครับผม นี่ครับ อยู่ฮอยขุดหากินนะครับผม ไป หมายต่อไปครับผม นี่ไม้สวยครับผม ดู ฮอยขุดใหม่ๆเลยนะครับ ดักไว้ตรงนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนนะครับผม ก็ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ค่ำแล้วนะครับผม ขออนุญาตใส่ก่อนครับผม เดี๋ยวมันสิค่ำนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ 6 โมงแล้วนะครับ กับก็ได้ใส่แค่แปดหลังนะครับผม บ่วงอีกจำบ่ได้นะครับ <laughs> ว่าจักหลังนะครับผม พอได้มายามกันนะครับผม เพื่อจะหมานนะครับผม เพราะว่ามันก็ไปเจอเขาใส่ก่อนแล้วนะครับผม ก็เลยบ่อยากย่าง อันนี้ของเพิ่นนะครับผม มื้อแลงก็ว่าสิสั่นตอกอยู่นะครับ ย่างเลาะๆหาสั่นตอกเบิ่งนะครับผม ถ้ามันเข้านะครับผม ไป เจอกันตอน 1 ทุ่มนะครับผม อ่ะ ครับผม ตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่งนะครับผม เดี๋ยวว่ามาหาเลาะสั่นตอกก่อนนะครับ ตอกนักรบนะครับผม มื้อนี้ลมค่อนข้างแฮงนะครับผม บ่รู้ว่าสิออกบ่นะครับ ลมแฮงอีหลีครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูนำกันครับผม อ่ะ ครับผม ตอนนี้ก็ทุ่มเกือบ 2 ทุ่มแล้วนะครับผม มาหายามกับยามบ่วงที่เราใส่ไว้นะครับ เบิ่งหลังนี้ บ่ทันแล่นนะครับผม บ่วงอยู่คือเก่านะครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับผม ครับ ก็ยังนิ่งนะครับ บ่วงก็นิ่งอยู่คือเก่านะครับผม ได้เลย อ่ะ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับผม อ่ะ ดูหลังต่อไปครับผม มันสิมีจักแต้มบ่นะครับ คืนนี้ โอ้ มันก็ยังนิ่งอยู่นะครับผม คิดว่าน่าจะบ่ทันได้ออกนะครับ โอ้ พี่น้อง โอ้ อย่าว่าขาด โอ้ เบิ่งเอา หมุนเลยนะครับผม โอ้ ขาดพี่น้อง นี่ หนูใหญ่ โอ้ ตาย เสียดาย แม่มึงพันครับ ตัวใหญ่เติบนะครับผม โอ้ ผมมายามสาผมเขาจะเป็นสั่นตอกนะครับ ขาดนะครับผม ฮอยกัดหมุนเบิดนะครับ โอ้ บ่เข้ากับนะครับผม ไป ไปลุ้นหลังต่อไปครับผม อ่ะ ครับผม มาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้มีหนูแล่นนะครับผม ตัวน่ะเห็นตัวใหญ่ครับ เห็นแต่แล่นนำพาปลาขวกขวกขวกไปนะครับ ล่อสั้นต่อก็บ่ออกนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นบวกกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ดักไปใส่หนอ ดักไปน้ำเครื่อง โอ้ นิ่งด้วยนะครับผม แล่นข้างล่างบ่ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกลับกันครับผม ครับ นิ่งอยู่นะครับ ผมจำได้ว่าผมดักบ่วงไว้นี่อันหนึ่งเด้ ดักไว้ไสวะ ผมจำได้ว่าผมดักบ่วงไว้อันหนึ่ง นี่ ผมจำได้ว่าผมดักไว้หมดตรงนี้เด้ เนี่ย ตรงเนี้ย แม่นบ่ เอ้า เดี๋ยวผมขออนุญาตหาก่อนนะครับผม อ่ะ ครับผม มาอีกทีหนึ่งนะครับ ลุ้นพร้อมๆ กันครับผม ดักกับไว้พร้อมนะครับ โอ้ ว่าสิออกไปนะ บ่วงอยู่คือเก่า หนูน่าจะ โอ้ หนูกำลังสิออกพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ว่าหั่น เอาไปในหูซ้ำ โอ้ย ซ้ำมากวนมันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวลองฟังนี่ครับ อันนี้ออกยังอยู่คือเก่านะครับผม ทางนี้ก็ดักบ่วงครับ โอ้ หนู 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 ได้ไปละ โอ้ ผมบ่มีแนวยิง ปืนก็บ่ได้เอามานะครับผม ผมจะดักกลับไปทางนี้นะครับ โอ้ ดักบ่วงไว้ ฉลาดแต่ว่า <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมเอากับดักไว้นี่ครับ หลังหนึ่งก่อนครับผม อ่ะ หลังสุดท้ายนะครับ ดักกับไว้นะครับผม ตรงนี้น่าดักไว้อีกหลัง ดักไว้พุ้นนะครับผม เดี๋ยวผมขอดักไว้จักหลังก่อนนะครับ อ่ะ ไปครับผม หลังนี้ หลังนี้ ยังอยู่คือเก่านะครับ อ่ะ ครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ตี 5 ครึ่งนะครับผม สิ 6 โมงแล้วนะครับ หายามหนูนะครับผม เราสิหมานบ่นะครับผม ไปเบิ่งกันครับผม ไปครับผม หาเบิ่งหนูกัน เป็นจั่งใดเช้านี้ หลังแรกก็คือตรงที่ดีอยู่คือเก่า มาบ่ โอ้ บ่มาครับผม อยู่คือเก่านะครับ หลังนี้อยู่คือเก่านะครับ ฮะ หนูบ่มาบ่ คือนิ่งคักแท้ เดี๋ยวเบิ่งกับกันครับผม กับก็นิ่งนะครับ ไป เดี๋ยวจะเก็บกับก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมหายามมันก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยกลับมากู้นะครับ บ่วงก็ยังนิ่งอยู่คือเก่านะครับ โอ้ย บ่แล่นบ่ คืนนี้หนูแล่นอยู่ซื่อนี่นะครับผม แล่นโคกโคกควักนะครับ ไปลุ้นกับหลังนี้ครับผม โอ้ย อยู่คือเก่า บ่ออกติ หรือจั่งใด หม่องนี้ครับ ที่ว่าขาดเมื่อคืนนะครับผม อาจสิหนูใหญ่นะครับ ป่ามุ่นเบิดนะครับ ไปเบิ่งกับครับผม กับก็อยู่คือเก่า คือนิ่งแท้ละบัดนี้ ไปเบิ่งขา ไปเบิ่งฝั่งพุ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งฝั่งนี้ครับผมทีนี้ บ่ดิ้นบ่ยึกบ่ยักเลย บ่ออกบ่หนู อยู่คือเก่าครับ ฮอยแล่นเป็นแปนเนี่ย บ่วงก็อยู่คือเก่า ไปลุ้นกับหลังสุดท้ายหม่องนี้นะครับผม โอ้ คือเก่านะครับ เบิ่ง ฮอยขวดใหม่ๆ เมื่อคืนน่ะ เออ มื้อวานเนี่ยครับ ยามมื้อคืนนะครับผม อยู่คือเก่านะครับ ไป ขออนุญาตเก็บครับผม ดูอีกหม่องหนึ่งนะครับผม นะครับผม อีกทีหนึ่งนะครับผม หมายสุดท้ายนะครับ เมื่อคืนนี้หนูกำลังสิออกจากฮูนะครับผม เมื่อคืนเนี่ย มันสิออกบ่นะครับ มันสิเข้ากับบ่นะครับผม ผมเบิ่งๆ แล้วช่วงนี้กบ เอ้ย กบพะนะ <laughs> หนูทันได้เข้ากับนะครับ แล่นซื่อๆ นะครับผม คือสิได้หาดักแต่บ่วงนะครับผม ไปลุ้นหม่องนี้ครับผม อ้าว จะเป็นยังไง ดักบ่วงไว้กะนิ่ง เดี๋ยวค่อยมาเก็บครับผม กับกะนิ่งนะครับผม โอ้ หนูบ่ทันได้เข้านะครับ เมื่อคืนนี้เห็นอยู่นี่นะครับผม หน้าฮูนะครับ บ่รู้ว่าในกล้องเห็นบ่นะครับ อ่ะ นิ่งอยู่นะครับผม หลังหนึ่งฟังติ เรียนอยู่เด้ครับ นั่นนะครับ ใหม่ๆ เนี่ยครับผม หนูบ่เข้ากับนะครับ เอ๊ะ แปลก บ่เข้ากับนะครับผม เดี๋ยวจะได้เอาบ่วงมาดักนะครับ นะครับ เมื่อคืนวานนี้ท่านนี่มีแบบนี้ครับ ฮอยใหม่ๆ เนี่ยครับ ออกไปนี่ครับ ไม่เป็นไร มาฟังนี่ นี่ขึ้นนี่ก็เห็นแล่นไปนี่นะครับผม <laughs> เอ้า เอ้า พี่น้อง บ่วงหาย โอ้ นี่เห็นแล้ว โอ้ เรียบร้อยครับผม โอ้ย ตัวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่ครับผม แต่พอมันตัวน้อยๆ มันถืกน้ำซื่อๆ นะครับ อ่ะ ครับผม ตรงนี้สองหลังนะครับ ไม่รู้ว่าสิเข้ากับบ่เนาะ งั้นก็บ่เห็นเข้านะครับผม หลังแรก โอ้ย นี่นะครับ เห็นแต่ฮอยตีน บ่น่าเข้า บ่เข้ากับนะครับผม หากลับมาหาบ่วงมาดักเอานะครับ ช่วงนี้มันบ่ค่อยเข้านะครับผม แนวกินมันหลายนะครับ โอ้ หลังนี้เป็นไง โอ้ นิ่งนะครับผม สงสัยบ่เข้ากับนะครับ หนูช่วงนี้ครับ ฮอยเหรียญ อ่ะครับผม เก็บก่อนนะครับผม อ่ะ มาดูกับหลังสุดท้ายนะครับ <coughs> บ่หวังนะครับผม เพราะว่าเบื้องต้นแล้วมันคือสิบ่เข้านะครับผม ตอนนี้มาได้ใช้แต่บ่วงนะครับ กับก็เอาไว้ก่อนนะครับผม หาดักบ่วงก่อนนะครับ นะ อีหลีครับผม นิ่งนะครับ มีฮอยหนูเหรียญ มีท้อง ฮอยเหยียบหญ้าอยู่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับผม อ่ะ ครับผม ก็เนื่องจากว่าถ่ายเห็นบ่ได้นะครับผม ก็คือสรุปผลงานเช้านี้เฮาก็คือแต้มเดียวนะครับ ตอนนี้คือรู้สึกว่าหนูบ่ทันได้เข้ากับนะครับผม อาจสิแนวกินหลายแน่นะครับผม ก็เลยบ่ทันได้เข้านะครับ เดี๋ยวรอแลงๆ เฮายังค่อยหาใส่กับนะครับผม ช่วงนี้ผมก็ว่าสิหาดักบ่วงก็พอนะครับผม ดักบ่วงแน่ เอาซันตอกนำแน่นะครับผม ตอนนี้ก็สั่งกับฟ้าผ่ามานะครับผม มาสิลองใส่เบิ่งนะครับ ก็บ่เคยดอกครับผม แต่ว่าสั่งมาแล้วนะครับ น่าสิ 2-3 มื้อน่าจะถึงนะครับ ของนะครับผม ก็ อ่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม